โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
เทโดนแล้วนะครับ
ใหญ่จริงใหญ่จริงโอ้โห
แค่ใหญ่นะครับ
ใหญ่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 จริง ตัวนี้ใหญ่
ระวังระวังลื่น
อุ้ย
ปลากำลังกินอ่ะเรียกพี่โอกลับมาดิ
ไซส์ห้าไซส์หกได้อ่ะ อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น ดึงลากขึ้นไปตรงน้ำน้ำนิ่งๆหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
ไซส์หกไซส์หก
Little Deep Little Deep
โอ้ติดเต็มปากเลยไม่ต้องกลัวไม่หลุดหรอกใจเย็น
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้โห
จับหางจับหาง
เฮ้ยมือมือ
ระวังมือระวังมือ
เกือบ
ลากไปน้ำตื้นหน่อยดิ ขึ้นไปข้างบนหน่อย
แป๊บนึงมันตื่น มันตื่นเมื่อกี้
ตรงไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกัดที่เดิมที่ตัวเล็กได้อะ ที่ได้ตัวเล็กอะ
ยอมแล้วมั้งหงายแล้ว
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไซส์หกโอ้โห
ว้า
เซลฟี่
อ่ะ ยกหน่อยยกหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ไปยกให้พี่โอดูพี่วิ่งกลับไปมั้ง
โอ้โห
โอ้
ใจ
ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
โอ้โหใหญ่จริงตัวนี้
โดน Little Deep
โอ้โห
ดูนะครับหนุนเหยื่อนะครับ
เหยื่ออะไรนะ
Little Deep
Little Deep นะครับ
ครับ Little Deep
สายของ
Storm
สายของสตอม
เอ้ยฮาริมิสึ Storm
ฮาริมิสึสตอมเลยครับ
ครับ
คัน Bone สี่ท่อน
โอ
หก้แปดสี่
เดี๋ยวยื่นยื่นยื่นหัวปลามาหาหน่อยครับ
โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้
โอ้
ดูฟันข้างในครับ
ยแมมเต็มอีกเลย
ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โห รอบคูโรโดสองร้อยนะ
เดี๋ยวเอาสายวัดวัดดูที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอภาพนิ่งก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผมปลดเออผม
วิดีโออยู่ใช่ไหมครับ
ผมปิดเลยไหมวิดีโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูคัน
มา
นี่โบน
เปลี่ยนที่หน่อยโดนเลย
โวโวเยกหกแปดสี่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกโอไปยังไง
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
สุดยอดสุดยอด